มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดามชมมีเมนูที่กำลังฮิตเป็นกระแสมาฝากค่ะ เมนูนี้นะคะ ทั้งอร่อย healthy ที่สำคัญทำง่ายมากๆเลยค่ะ แถมยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้วัตถุดิบในประเทศเราด้วยค่ะ เมนูนี้ก็คือ กล้วยหนึบแผ่นโรยหน้าธัญพืช จะว่าง่ายก็ง่าย แต่ถ้าจะทำให้อร่อยต้องมีเคล็ดลับค่ะ ซึ่งเคล็ดลับก็คือ การเลือกใช้วัตถุดิบธัญพืชที่สด สะอาดใหม่ ปลอดภัยด้วยมาตรฐานอาหารสากล ขั้นตอนแรกเลยนะคะ มาดามชมจะเริ่มจากหั่นกล้วยแบ่งครึ่งตามแนวยาวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาไปแช่ในน้ำปูนใสนะคะ ซึ่งในน้ำปูนใสอันนี้เราก็จะใส่เกลือชมพูลงไปด้วยค่ะ เมื่อเราเอากล้วยที่สะเด็ดน้ำขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ทำการซับน้ำออกจากกล้วยก่อนนะคะ หลังจากนั้นมาดามชมก็จะนำกล้วยขึ้นมาทับนะคะ โดยเราจะใช้ถุงพลาสติกหรือแผ่นพลาสติกนะคะ รองเอาไว้ที่อุปกรณ์ที่เราจะนำมาทับค่ะ เมื่อกล้วยนะคะได้ความแบนตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาตกแต่งหน้ากล้วยด้วยธัญพืชค่ะ ธัญพืชที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอัลมอนด์เต็มเมล็ด เมล็ดมะม่วงหิมพานต์แบบซีกค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้จากซันเกรนค่ะ เมล็ดฟักทองคัดพิเศษจากซันเกรนค่ะ เมล็ดทานตะวัน ลูกเกดสีทองออร์แกนิก เพิ่มแคลเซียมสักนิดนะคะ จากงาขาวและงาดำคุณภาพเยี่ยมจากซันเกรนค่ะ และเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ crunchy มาดามชมก็เลือกเอาอัลมอนด์สไลด์จากซันเกรนลงมาตกแต่งด้วยค่ะ เราตกแต่งกล้วยหนึบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะนำเข้าเตาอบกันค่ะ โดยในการอบนะคะ เราจะใช้อุณหภูมิ 60 องศา ใช้ระยะเวลาในการอบ 10 ชั่วโมงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูกล้วยหนึบหน้าธัญพืช อร่อยง่ายได้สุขภาพที่สำคัญนะคะ เมนูนี้กำลังฮิต ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริม หรือกำลังมองหาอาชีพ ที่ทำแล้วปังแน่นอน มาดามชมแนะนำเลยค่ะสำหรับเมนูนี้ และหากเพื่อนๆกำลังมองหาวัตถุดิบเกรดพรีเมียม ผู้ช่วยเสริมความอร่อยให้กับทุกเมนูโปรด ทักมาได้ที่ซันเกรนเลยค่ะ